กิจกรรมคุณชวนเราแจกครั้งที่ สอง ค่ะ กลับมาแน่นอนว่าต้องสุดปังอลังการแน่นอน เพียงแค่พี่ๆนะคะ ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ร้านค้าเนี่ย เข้ามาร่วมเป็นสมาชิก Facebook Group ครอบครัวร้านค้า Grab Food ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ ห้า ต่อไปเลยค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับเกียวอีกแล้วกับรายการเรื่องเด่นศุกร์นี้โอ้โห รายการที่จะอัปเดตข่าวสาร และกิจกรรมดีๆ ให้กับพี่ๆ partner ของทาง Grab นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube GrabMerchantTH นั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเกียวด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ น้องเกียวมีแคมเปญดีๆ มาบอกพี่ๆ ค่ะ บอกเลยว่ามีลุ้นมีสิทธิ์ง่ายๆ ค่ะ เพียงแค่พี่ๆ นะคะ ชวนเพื่อนๆ ร้านค้า Grab Food เนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิก Facebook Group ครอบครัวร้านค้า Grab Food เพียงเท่านี้ก็จะได้รับของรางวัลอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเกี๊ยวมาบอกดีกว่าว่ารายละเอียดนั้นน่ะจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ แคมเปญดีๆนี้นะคะ เกิดขึ้นแล้วค่ะ กับกิจกรรมคุณชวนเราแจกครั้งที่ สอง กลับมาสุดปังอลังการแบบนี้ของรางวัลเยอะมากแน่นอนค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่พี่ๆนะคะ รู้จักกับญาติรู้จักกับเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายจะใครก็ได้ ที่มีร้านค้าและเป็นร้านค้า partner Grab Food เนี่ยให้ชวนเขาค่ะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิก Facebook Group นะคะ ครอบครัวร้านค้า Grab Food ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆก็จะได้สิทธิประโยชน์ไปถึง ห้า ต่อเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า ต่อนี้มีอะไรกันบ้าง ต่อแรกค่ะ Grab Food เขาใจป้ำใจป้ำสุดๆค่ะ แจกไปเลย Samsung เอ ห้าสิบสอง มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะสำหรับพี่ๆ partner ที่สามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกได้มากที่สุดค่ะสำหรับต่อที่ สอง ค่ะสำหรับพี่ๆ partner คนไหนนะคะ ที่ชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมได้จำนวนเป็นอันดับที่ สอง รับไปเลยค่ะ ตู้เย็นมูลค่ามากกว่า แปดพัน บาท โอ้โห เอาไปใส่ของสดของเอยจัดเตรียมของเพื่อจะขายต่อไปนั่นเอง และต่อที่ สาม นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชวนเพื่อนๆมาเป็นจำนวนมากในอันดับที่ สาม จนถึง สิบสอง เนี่ยรับไปเลยค่ะ gift voucher จากพันธมิตรของทาง Grab Food มูลค่า หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง ใบนะคะ พี่ๆก็สามารถเอาไปต่อยอดกันได้เลย และต่อที่ สี่ ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อุ๊ยฉันชวนเพื่อนมาได้แค่คนเดียวเอง ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเราแจกเหมือนกัน พี่ๆนะคะ รับไปเลยค่ะ สื่อโฆษณาตกแต่งหน้าร้านอย่างป้ายเด้งและสติกเกอร์ Grab Food ค่ะ ต่อที่ ห้า ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสมาชิกใหม่ เราก็แจกเหมือนกันค่ะ เพียงแค่พี่ๆเข้ามาร่วมเป็นสมาชิก Facebook Group ครอบครัวร้านค้า Grab Food นะคะ ก็รับไปเลยสื่อโฆษณาตกแต่งหน้าร้านอย่างป้ายเด้งแล้วก็สติกเกอร์ Grab Food เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห ห้าต่อจุกๆแบบนี้ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้พี่ๆได้เวลา checklist แล้วค่ะ ว่าจะชวนใครมาร่วมบ้างดีนะ แล้วก็รอติดตามนะคะ การลงทะเบียนชวนเพื่อนๆ เข้าร่วม Facebook Group ในครั้งนี้ด้วยนะคะ อยากแจกมากๆแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ชวนเพื่อนๆมาร่วมกลุ่ม Facebook ครอบครัวร้านค้า GrabFood กันเยอะๆนะคะ ส่วนในวันนี้น้องเกี๊ยวต้องลาไปก่อนแล้ว ในครั้งหน้าน้องเกี๊ยวจะมาอัปเดตข่าวสารและกิจกรรมอะไรดีๆ อีกติดตามกันได้กับเรื่องเด่นศุกร์นี้ ไปละค่ะ บ๊ายบาย